สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี คณะมนุษยศาสตร์ และสังคมศาสตร์ สาขาภาษาอังกฤษธุรกิจค่ะ
ชื่อโครงการของเรานะคะ มีชื่อว่าลงพื้นที่เรียนรู้ชุมชนท่าเรือจ้างค่ะ เป็นส่วนหนึ่งในรายวิชาชุมชนเชิงสร้างสรรค์ค่ะ และเครื่องมือที่เราเลือกใช้นะคะ คือแผนที่ประวัติศาสตร์ค่ะ
ป้าสวัสดีค่ะ
ก็เลยให้คุณป้าแนะนำ ตัวก่อน
เราชื่อป้าปานีเจริญทรัพย์นะคะ ชื่อเล่นชื่อประดำ เป็นกรรมการชุมชนเป็นกรรมการ ชุมชนหลังวัด โรมัน น้ำจันทบุรีนะคะ กรรมการชุมชนยนต์วิถีสามวัฒนธรรมสามชุมชน
วันนี้พวกหนูก็อยากมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับชุมชนที่หนูมาก็คือท่าเรือจ้างใช่ไหมคะ
อันดับแรกคืออยากรู้ประวัติของที่นี่ก่อน
เอาแค่คร่าวๆเนาะ
ใช่
ประวัติของที่นี่คือชุมชนอันเนี้ยอยู่คู่กับ อาสนวิหารมา นานมากแต่ชุมชนจริงๆอ่ะมันมา300กว่าปีแล้วชุมชนดั้งเดิมคือมาจากพวกยวนอพยพ ที่มาจากเวียดนามแล้วก็จะมาขึ้นสองฝั่งฝั่งนี้กับฝั่งศรีจันทร์กระจ่าง แล้วก็ ดั้งเดิมจริงๆแถวเนี้ยจะมีแต่คนชุมชนล้วนๆเลยเมื่อยุคก่อนเนาะก็จะมีการทอเสื่อ แล้วก็ อาชีพช่างไม้ แต่ถุนเขาก็จะเลี้ยงหมูโบราณแล้วถนนที่หนูเดินเนี่ยสมัยก่อนเป็นสะพานเล็กๆแค่เดินสวนกันได้เป็นสะพานสูง ค่ะ มาเปลี่ยนแปลงตอนหลังที่จากพวกทอเสื่ออะไรพวกนี้ที่หายไปก็มาเป็นพวกเจรไนพลอยค่ะมาเป็นพวกเจรไนพลอยแต่ณปัจจุบันเนี่ยการเจรไนพลอยก็หายไปจากชุมชน ก็กลายเป็นอาชีพที่ หนุ่มสาวเขาก็ออกไปทำงานแบบ ตามบริษัท พวกคนมีอายุเขาก็จะอยู่บ้านเฝ้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นชุมชนที่เรียบง่าย
อยากทราบว่าคุณป้าอยู่มากี่ปีแล้วคะ
ป้าอยู่ชุมชนนี้มาเกือบชั่วชีวิต
โอ้
ค่ะเกือบชั่วชีวิต ตอนนี้ป้าอายุ72ค่ะ
อยากทราบจุดเด่นของที่นี่ค่ะ
จุดเด่นของที่นี่คือถ้าย้อนกลับไปเนี่ย จริงๆแล้วตอนนี้คนจะไม่ค่อยรู้นะ จุดเด่นของที่นี่คือซิสเตอร์ในอารามเนี่ยจริงๆมาเป็นซิสเตอร์ยุคก่อนอะที่มาจากเวียดนาม จะเป็นต้นแบบของการทอเสื่อกก มาจาก บ้านชีนะไม่ใช่มาจากบางสะเก้านะแต่คนบางสะเก้าจะมาเรียนที่นี่แต่เขาอนุรักษ์ไว้จนทุกวันนี้แต่แถวบ้านเราเนี่ยไม่มีการทอเสื่อแล้วที่นู่นเขายังมีการอนุรักษ์ไว้อย่างป้านี่ก็ผ่านการทอเสื่อยกดอกที่เป็นลายต่างๆที่ไปทำกระเป๋า อดีตป้าทำอยู่ แต่ปัจจุบันไม่ได้ทำแล้วแล้วก็ ยังมีชุมชนบ้านเรือนเก่าๆอย่างที่หน้าวัดอย่างเงี้ย จะมีบ้านไม้โบราณ ซึ่งมันอายุ100 กว่าปีแล้วอันนั้นน่ะเขายังอยู่นะบ้านเขายังอยู่แล้วก็มาเป็นยุคใหม่กันเราก็จะมี street art อันเนี้ยค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยอีกไม่เกิน2 อาทิตย์ก็จะหายไปแล้ว เพราะภาพตรงเนี้ยเดี๋ยวจะเปลี่ยนแปลงจะเหลือเป็นแค่บางภาพ
อันนี้เขาทำมานานหรือยังคะภาพ
อันเนี้ยประมาณ6 ปี อันนี้จะเป็นพวกนักศึกษา อันเนี้ยน่าจะเป็นพวกนักศึกษาลำไพรุ่นโน้นนะเขามาช่วยกันทำค่ะ มันก็จะมีภาพเล่าเรื่องบ้าง แล้วก็จากนี้ไปก็จะเป็นภาพอันเนี้ยเป็นรุ่นใหม่ แต่ว่าก็จะสีสันสวยงามมาก็ส่งแบบมาให้ดูแล้ว ค่ะ ประมาณวันที่2ที่3ถ้าว่างๆหนูลองมาดูได้
โอเค
มาดูได้ เพราะพวกนี้เขาระดับปรมาจารย์นะไม่ใช่เด็ก
ขอบคุณนะคะที่ให้ข้อมูลพวกหนู
ขอบคุณค่ะที่ให้ข้อมูล
ๆค่ะขอบคุณค่ะ
ความรู้สึกนะคะที่ได้มาชุมชนท่าเรือจ้างก็คือว่ารู้สึกว่า ชุมชนนี้เป็นชุมชนที่ทุกคนถูกลืมแต่มันก็ยังมีกลิ่นอายของความดีอยู่แบบ ชาวบ้านเขาก็ชอบเขาก็ใช้ชีวิตของเขาแต่มันเป็นชุมชนที่ถูกลืมถึงไม่อาจจะแบบคนที่รู้จักส่วนน้อยที่ไม่รู้จักก็อยากให้ทุกคนที่แบบไม่เคยรู้จักก็ได้มา ท่องเที่ยวดูแล้วก็มาอุดหนุนคนในพื้นที่ให้มากๆค่ะ
ความประทับใจคือ เขาเป็นกันเองมากคนในชุมชน ไม่ว่าจะเป็นป้าที่เราไปสัมภาษณ์ป้าดำหรือว่าจะเป็นคนรอบข้างก็แล้วแต่แบบเป็นกันเองมากให้แบบความรู้สึกคือแบบไม่ต้องกดดันอะไรเลย
ก็นะคะตั้งแต่เข้ามาชุมชนรู้สึกว่าเป็นชุมชนที่ ค่อนข้างเงียบค่ะ แต่ก็จะมีการบำรุงปลูกตัดโน่นตัดนี่ นู่นอะไรทุกอย่างเกี่ยวกับชุมชนอยู่ค่อนข้างมากค่ะแล้วก็ อะไรต่างๆค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ด้วยค่ะ ผู้คนที่นี่ก็ friendly ค่ะ ไม่ดันอะไรกันมาก